ในอุตสาหกรรมที่เขาจะเข้าไปทำเนี่ยในหลักสูตรของไอในทฤษฎีของ Michael E. Porter เนี่ยก็คือ Five Force เนี่ยมันก็จะบอกว่าคืออุตสาหกรรมของคุณเนี่ยที่คุณโดดเข้าไป ถ้าอุตสาหกรรมของคุณเนี่ยอย่างที่ผมเรียนทราบถ้าเกิดราคามันไม่เคยขึ้นนะ แล้วคุณก็เข้าไปด้วยเนี่ยคุณก็เจ๊งอย่างเดียวนะครับ แต่ในในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ต้องมาเลือกทำตัว สินค้าที่มีราคาดีก็ไม่ใช่ว่าจะต้องโดดเข้าไปนะครับถ้าสินค้าที่มีราคาดีอาจจะเป็นชั่วครั้งชั่วคราว อ่าสมมติว่าราคาดีเพราะทุกคนก็โดดเข้าไปเป็นแมงแมงเม่าโดดเข้าไปทำเช่นกุ้งเช่นอะไรต่างๆเนี่ย ที่โดดเข้าไปทำทุลงทุเรียนเนี่ย สุดท้ายปุ๊บราคาสมมติว่าราคามันตกเนี่ยอ่าพอเราเข้าไปปุ๊บกว่าเราจะ มีผลผลิตออกมาราคาเราตกเนี่ยเราก็จบแล้วนะเราก็กลายเป็นขาดทุนไปแต่นี่กำไรกลายเป็นขาดทุนไป นะครับ ในอุตสาหกรรมของไมเคิล พอตเตอร์ที่บอกว่าจะโดดเข้าไปเนี่ยมันจะมีห้า ห้าอุปสรรคด้วยกันเรียกว่า กีดกีดขวากหนามอ่ะที่คุณจะเข้าไปหรือคุณจะใช้วิธีการเป็นอ่า protection ก็ได้หรือว่า protection คือคุณจะกีดกันคนอื่นไม่ให้เข้าไปในอุตสาหกรรมของคุณนะก็คือห้า ห้าตัวนี้เหมือนกันหรือคุณจะเข้าไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆที่คุณจะโดดเข้าไปทำเนี่ย นะฮะ หรือคนตกงานก็จะทำธุรกิจใหม่ก็จะเปิดโรงงานหรืออะไรก็แต่เนี่ย คุณก็ต้องดูห้าตัวนี้เช่นกันนะครับว่าห้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับหนึ่งอ่า ดูว่าไอ้ผู้เล่นที่อยู่ใน ปัจจุบันเนี่ยมีกี่เจ้าอย่างยกตัวอย่างในในวงการสามล้อก็ได้ มีมีคนเล่นในวงการสามล้อมีกี่เจ้านะ อ่ามีแต่ตลาดรถเล็กมีกี่เจ้าตลาดรถใหญ่มีกี่เจ้าที่เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับหรือวงการมือถือนะมี เอ เอส มี ดี แท็ก มีอะไรเงี้ยมีกี่เจ้าที่ที่เขาแบ่งแบ่งขนมเค้กกันเรียบร้อยอยู่แล้ว อ่านี่ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็ดูอ่า new อ่าสินค้าตัวนี้มีเทคโนโลยีที่มา อ่า substitute ได้ไหม substitute product ไหมอย่างเช่นเทคโนโลยี ห้าจี กลายเป็น หกจี ถ้าคุณถ้ามี หกจี เมื่อไหร่คุณทำคุณคุณจะเริ่มทำ ห้าจี ถ้า หกจี เมื่อไหร่สินค้าคุณก็ obsolete คุณก็คุณก็มันสินค้าทดแทนอ่ะนะฮะทดแทนคุณก็ตายแล้วเพราะมีเทคโนโลยีใหม่คุณก็ต้องลงทุนใหม่เหมือนสำล้อจะมีเทคโนโลยีใหม่ก็คือเรื่องของรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าถ้ามีรถไฟฟ้าเมื่อไหร่ก็ เจ๊งกระบงละนะฮะได้ไฟฟ้าอีกสิบสี่ปีข้างหน้าเขาไม่ให้จดทะเบียนนะ อ่า สองห้าเจ็ดห้ามั้งสองห้าเจ็ดห้าเขาไม่จดทะเบียนนะฮะเมื่อสองห้าเจ็ดห้าเขาไม่ให้จดทะเบียนเนี่ย รถรถรถเครื่องยนต์เนี่ยรถไฟฟ้าก็ต้อง ก็ต้องเกิดนะครับแต่รถรถเครื่องยนต์ก็จะไม่เกิดนะครับเนี่ยอันนี้คือปัญหาพอรถเครื่องยนต์ไม่เปิดปุ๊บ มันก็จะจะต้องเตรียม เตรียมรถไฟฟ้าไว้นะครับถ้าเทคโนโลยีมาใหม่ปุ๊บเนี่ยคุณอีกสิบสี่ปีคุณไม่คุณไม่แก้ไขคุณไม่ปรับปรุงเนี่ยคุณขายได้รถเครื่องยนต์คุณก็ จดทะเบียนไม่ได้คุณก็ขายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันครับเดี๋ยวพูดต่ออันนี้สองข้อเอง เอาเติมน้ำมันแล้วนะฮะก็พูดต่อ ก็เรื่องของ Michael E. Porter ก็นอกจากมีเรื่องของเอ่อ เอ่อ existing เอ่อ industry แล้วคือคนที่อยู่ใน คนในอุตสาหกรรมอยู่แล้วผู้เล่นเดิมที่แบ่งเค้กกันอยู่แล้ว ก็จะมี substitute product สินค้าที่จะมาทดแทนหรือมาจากเทคโนโลยีนะฮะ เอ่อก็จะมีอันที่สามก็คือ พวกซัพพลายเออร์ของอุตสาหกรรมนี้ อย่างเช่นคนตีเหล็กคนตีนู่นตีนี่อ่าเหมือนกับหัวเว่ยอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมมือถือแล้วก็โดดเข้ามาอ่าเป็นพวกคนทำพวก อ่า ตัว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 จ่ายสัญญาเนี่ยก็เข้ามานะฮะ ซัพพลายเออร์ของผมอย่างเงี้ยคนตีเหล็กคนขายเหล็กคนขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถสำล้ออ่ะแบตเตอรี่แบตเตอรี่อ่ะกระโดดเข้ามาทำรถสำล้อหรือเปล่านะ แล้วก็สุดที่สี่ก็คือลูกค้าเราขายให้ลูกค้าอยู่ ขายไปร้อยร้อยคันอยู่ดีๆลูกค้าแม่งมาทำเองเงี้ยหรือเปล่าใช่ไหม จะมาโดดโดดเข้ามาทำอ่ะเพราะว่างกอะไรเงี้ยใช่ไหม อย่างนี้หรือเปล่าอ่ามีไหมอ่ามีไหมถ้ามีพวกนี้ก็คือนับเป็นคู่แข่งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม หรือคนที่อยู่นอกอุตสาหกรรมเนี่ยจะโดดเข้ามาก็มีนะครับหรืออุตสาหกรรมใกล้เคียงนะโดดเข้ามาแข่งก็มีก็ประมาณห้า ห้ากลุ่มด้วยกันแต่ผมจะเพิ่ม ผมทำ แปด force แปด force ปาปาเซียนเนี่ย ผมเพิ่มอีกสามข้อที่ผมเจอจากประสบการณ์จริงนะฮะนอกจากห้า force แล้วเนี่ย นะภัยคุกคามห้าประการเนี่ยผมเพิ่มเป็นแปดประการครับ อีกสามประการที่ผมพูดเข้ามาว่า บริษัทข้ามชาตินะเพราะผมเรียนการค้าระหว่างประเทศนะครับ เรียนโฆษณาในการค้าระหว่างประเทศเรียนการตลาดเนี่ยผมจะรู้เลยว่า บริษัทข้ามชาติที่เป็น เอ็ม เอ็น ซี ทั้งหลายเออมา Multinational Company บริษัทข้ามชาติ เขาเอาจะเห็นตลาดเราหอมหวานเขาจะมาแข่งกับเราก็ได้ซึ่งอยู่ใน อินโดอยู่ในมาเลอยู่ในอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าเช่นเขาก็จะกลัวบริษัทข้ามชาติที่อยู่ในอาเซียนมาแข่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่เจ็ด นะครับข้อที่เจ็ดนอกจากบริษัทข้ามชาติแล้วเนี่ย มา ก็ยังมีบริษัทที่เล็กกว่าเราหรือใหญ่กว่าเราอีกใช่ไหมบริษัทใหญ่กว่าเราบริษัทเล็กกว่าเรานอกจากข้ามชาติแล้วยังมีบริษัทที่ใหญ่กว่าเราเช่นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะเขาเห็นว่าโอ้ย รถสามล้อขายดีหรือ บริษัทโตโยต้าบริษัทอะไรต่างๆที่เขาขาย ขายรถญี่ปุ่นอยู่เอ้ยเห็นรถสามล้อขายดีจะโดดเข้ามาแข่งหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีโอกาสหรือเปล่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือบริษัทที่เล็กกว่าเราเช่น S เราเป็น เอส เอ็ม อี บริษัทที่เป็น โอท็อป เนี่ยมีโอกาสจะมาแข่งกับเราไหมอ่า บริษัทที่เป็นเอ่อ เล็กกว่าเราอ่ะเออทำทำรถทำรถซาเล้งอยู่ทำรถแดงอยู่ทำรถอะไร รถพ่วงข้างอยู่อ่ะเออมีโอกาสจะมาแข่งกับเราไหมอ่าอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ แปดแล้วนะยังมีเก้าอีกนะเก้าตัวเก้าตัวสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายนี่คือ น่ากลัวที่สุดอย่างนี้ดีกว่าตัวสุดท้ายนี่น่ากลัวที่สุด คืออะไรครับ คือพนักงานของเราครับ ลูกจ้าง ลูกหม้อของเราเนี่ย ผมเคยเจอแล้วทำตะเกียบเดี๋ยวผมเคยเจอแล้ว แต่รถอาจจะทำยากนิดนึง ขโมยของ ขโมยของในโกดังเราไปขายครับ ขายเสร็จขายดีครับ แย่งลูกค้าเรา ฝ่ายเซลล์ไปเปิดตลาดเองแย่งลูกค้าเรา ขายถูกกว่า ไปรับจากซัพพลายเออร์เราขายถูกกว่าหรือไปเปิดโรงงานเองมาแข่งกับเราอย่างเงี้ยตายเลยนะเขาเรียกว่า internal constraint นะฮะ internal threat ภายในนะครับเนี่ยคือความอันตรายทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับ อุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวจะอีกสักพักหนึ่งจะพูดหัวข้อต่อไปหัวข้อต่อไปนี่ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งราคา ขอบคุณครับ